หืม สวัสดีครับ เอฟ ซี สุภูสุคน วันนี้เรามาอะไร <laughs> วันนี้มาอะไร มาเที่ยวหนองประจักษ์ <laughs> พานางเอกมาเที่ยวหนองประจักษ์พี่น้อง นะครับคุณ มาแต่เช้าเลยนะครับแต่ว่าแดดออกฮ้อนๆพี่น้องไปมาเบิ่งหนองประจักษ์มันสวยงามบ่
เอาอิหยัง สิบเอ็ดโมงแล้ว
จากโมงละ
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงท่านโอ้นางเอกว่าสิบเอ็ดโมงท่านพี่น้องเจ้าน้องก็ได้กินเขาตัวนี้ ไปย่างเลาะนะครับดีด้วยพี่น้อง ลื่นนะเนี่ย สวนเด็กเล่นพี่น้อง ผู้ใหญ่เล่นได้บ่นี่ เดินไปฝั่งไหนไปสะพานก่อน ก็
เล่นเด็กน้อยเล่นได้ ผู้ใหญ่เล่นบ่
<laughs> ไปทั้งที่ก่อน คุณไปสะพาน เดินไปสะพานก่อน ป้ายใส่สะพานไม่ใช่ เจ้าเฮ็ดดีทาสีโอ้นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ ทั้งใส่ทั้งใส่ทั้งใส่ ไป ไปไปเซล ไปถ่ายรูปอยู่สะพานนะพี่น้องโอ้โคตรกันหลายครับ ต้นไม้ต้นอะไรร่มรื่นดี อากาศเย็นดี จริงมันต้องหน้าร้อนช่วงเดือนเมษามัน นั่งเล่นนอนเล่นพี่น้อง เย็นสบายนะครับ พูนตรงไปเลย มาเล่นสไลเดอร์บ่ นั่นน่ะ เล่นสไลเดอร์บ่ ลงมาเลยมันบ่ไหลบ่ <laughs> ตัวกี่ทางแล้ว ตายนางเอกมาลูก เอ้ย ไปผุดไปสะพานต่อ มันต้องหนาห้อนมาเล่นเนาะเฮ็ดไปให้เด็กน้อยเล่นเออคุณ ดีเออ คุณ เมื่อมือกับบันนี้แล้วนะมันเล่น ออกกำลังกาย นี่ออกกำลังกาย อันนี้เขาเขาก็เบิ้งนั่นเห็นว่าเขาวิธีบอกอุปกรณ์ นั่งบนเก้าอี้ โน้มตัวไปข้างหน้าเด็กยังบอกเลยลองดูเนาะ การยังหมุนบ่ <laughs> บอก <laughs> ว่าไปอีก <laughs> โอ้บรรยากาศดี แม่น อันยามมื้อแลงเขาเจ้าก็สิเปิดน้ำ น้ำพุ ฟังพุ่นงามสวยงาม อากาศดี มาเที่ยวได้พี่น้องหนองประจักษ์อุดรธานีนะครับ จังหวัดอุดรธานีโยกโยกโยกเทระขาเออสั่นวะ <laughs> เอา โยก เออเออเออ ประมาณนี้แหละ ออกกำลังกาย <laughs> ที่ออกกำลังกาย เอามื้อแลงก็มาเล่นจ้ะได้กำลังได้ล่ะ พอแล้วเดี๋ยวของเขาพัง <laughs> พอแล้ว นี่ไหม นี่ไหม ลองดิ ไปยืนฝั่งนู้น
น้ำไม่มานะ
บ่มา มาก็สิเปียกท่านล่ะ บ่มาหอดหอดบ่
ถึงนี่
ถึงไม่ถึง
ถึง
ถึงบ่ โอ้พอดีเลย โอ้เปียกได้ดากนึงเนาะคันบ่นี้หั่น เอาเฝ้าไปมันสิขึ้นมาดิ
พอแล้ว
บ่
ย่านเปียก
อันเปียก แต่ตรงนี้เดินไปเลย โอ้สวยงาม ขี่สิงสาด้วยป่ะเนี่ยมียอดสิงสาดิพี่น้อง สี่เล่น โอ้ยานอวกาศตัวนี้ ไม่ขาด เฮ้ย ปุด <laughs> โอ้ บอลพาเด็กหน่อยมาเล่นเด้พี่น้อง พาผู้ใหญ่มาเล่น
ไม่ได้ใช่ด้วย
พาผู้ใหญ่มาเล่น ของเล่นเยอะแยะเลย ฮะหยุด เปิดน้ำ ใส่หญ้าพอดี ใส่ต้นไม้ โอ้หม่องออกกำลังกาย มันต้องยามมื้อแลงพอดี ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงพยาบาลอุดรธานีศูนย์โรงพยาบาลอุดรธานีพี่น้องโรงพยาบาลใหญ่นะครับ
พ่อว่าจะพามานะงานพ่อไม่พามา
อืม โรงพยาบาลใหญ่นะครับ อู้มันมาแล้ว
ถึง
<laughs> ถึงไม่ถึงมาฝั่งนี้ ถึงมาฝั่งนี้นางเอกมาเมื่อวานนี่พี่น้องไม่ได้มานะครับ พามาวันนี้เลยไม่ได้ตัว ไม่ได้มา บรรยากาศดีมากพี่น้องออกกำลังกายนะครับ มือแรงพอดีออกกำลังกาย เป็นบรรยากาศที่เย็น ยอดกระแตดินี่ แต่ก็ลอกไล่ อืมนะไปเบิ่งสะพานพี่น้อง ตรง
สะพานลาวข้าม
ไหนสะพานลักครับสะพานแฝน
สะพานลาวข้าม
โอ้ <laughs> มัว <laughs> เอาเต่าน่ะมันก็ยังอ้าปากอยู่หั่นน่ะ มันอยาก
เต่าเล็ก
หืเต่า
เต่าเล็ก อันนี้เต่าใหญ่
ไปไปถ่ายรูป <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปไปนั่งเอกก่อนพี่น้อง เออพุ่นโอ้เพิ่น
สาว
ผู้สาวถ่ายรูปอยู่พุ่นข้างล่างพุ่นพี่น้องพุ่นพี่น้อง ผู้สาวกำลังเซลฟี่อยู่พุ่นข้างล่างพุ่น แต่คนน่ารักเด้นี่สนใจทักมาในช่อง YouTube ด้วยพี่น้องพุ่นนะ <laughs> น่ารักทั้งนั้นเลย เดินต่อพี่น้องข้ามสะพานนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ สวยงามพี่น้อง หนองประจักษ์อุดรธานีมาเที่ยวได้นะครับเป็นสวนสาธารณะพี่น้อง ฟังคุณก็จะเป็นโรงพยาบาลที่หลวงตามหาบัวเป็นคนสร้างนะครับผมคนสร้างพี่น้อง นี่เป็นศูนย์อุดรโรงพยาบาลใหญ่นะครับฟังนี่นะพี่น้อง หนองประจักษ์ อยู่ใจกลางอุดรธานีพี่น้องมาเที่ยวได้ครับ นางเอกดีผมละ อากาศเริ่มดีแล้วนางเอกเริ่มถอดคราบแล้วพี่น้อง ยัง รถ <laughs> นั่นโอ้ ขามน้ำได้คือเก่งครับวะ ฝั่งนู้น ทางซ้ายไม่ไม่มีน้ำไม่ต้องไป เปิดน้ำไปฟังพี่ ไปฝั่งนี้เลย บูดอกจานคืองามแต่บน เห็นปะ นี่ถ่ายรูปมึงนี่ นี่ต้นจานนี่ ดอกจานกำลังออกดอกงามเลย ดอกจาน ต้นจานโอ้น้ำท่วมให้น้าแล้วนี่ อืม มันอากาศยังมาร้อนเนี่ยมัน คนบ่ค่อยมากันนะ ส่วนมากเขาเจ้ามาโรงพยาบาล มาเยี่ยมญาติแล้วเขาเจ้าจะเข้ามาเล่นอยู่ทางในเพราะว่ามันเย็น สวยงาม โอ้น้ำท่วมแล้วพี่น้อง อืม สวยงาม เดี๋ยวกาออกไปข้างก็ไปหาอาหารปลาเนี่ยเจ้าเฮ็ดดีครับพี่น้อง นะครับ ที่เดินออกกำลังกาย นี่มันต้นนี้ยัง คล้ายๆต้นตาล <laughs> อืมสวยงาม สวยงามมาก หอนาฬิกานางเอกมาจากเที่ยวแล้วนางเอก นางเอกมาจากเที่ยวแล้วนับบ่ลงแล้ว
นับ
นับบ่ถ้วนเด้อมาสองครั้ง
นับบ่ถ้วน
<laughs> มันสวยงามบ่มายามใดสวยงามไหม ฮะ
มายาม
มาทีไรก็สวยงามทุกทีใช่ไหม บรรยากาศดีครับพี่น้องโอ้ฝั่งนี้มันติดโรงพยาบาลนะนั่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเฮลิคอปเตอร์พี่น้องเดี๋ยวจะให้นางเอกขึ้นเฮลิคอปเตอร์ส่งไปเลยบ้านะส่งไปต่างประเทศเลย <laughs> น่าจะอยู่ฝั่งนี้ <laughs> ไป ไปกันเลย ย่างไปย่างมานางเอกอยากลูกชิ้นแล้วพี่น้องบ้านมีบ่บ่ลูกชิ้นก็ได้ จะมีร้านค้าข้างในนะครับ มีร้านค้าข้างในนะครับ นี่หอดต่ำกล้วย ลูกชิ้นยังไม่ขาย เออ คุณล่ะ ยังไม่ตั้งร้านยังไม่เสร็จรอแป๊บ ลูกชิ้นเพิ่นหัวก็เปิดร้านพี่น้องบ่ได้กินง่ายดอก เดินชมบรรยากาศก่อน นี่ เอออิหยังนั่น สวนสัตว์ตัวนั้น ฮะ ข้างหน้าเราสวนสัตว์แน่ๆเลย อยากลูกชิ้นติ เฮ็ดไร ไม่ได้กินดอก <laughs> รอแป๊บหนึ่งดูสวนสัตว์ ไปไปเพิ่งสวนสัตว์พี่น้อง พี่น้องนางเอกไปแล้ว ไม่เดินเข้าไปข้างในนี่ คือว่าเดินบูเข้าไปนี่ว่าไปเล่นของเล่นบ่นี่ฮะ <laughs> โอ้ดอกไม้คืองามแต่นี่ โอ้ขึ้นรถไฟไปนี่บายบาย พาลูกพาหลานมาเล่นพี่น้อง พุ่นน่ะเด็กน้อยเล่นนะพุ่น ต้องพาเด็กน้อยมานี่มดมือแล้วนี่ วันนี้ไปใส่แล้วนี่ เป็น <laughs> หน้าไปใส่เด้อนะ <laughs> คุณจะเป็นใคร เป็นคุณยายหรือเป็นใครเอา ลองดู อันนี้เกาหลี อันนี้ประเทศยังนี่ เอา <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ่ายรูปให้นะแป๊บหนึ่งนางเอกหาแนวเล่นแล้วมัน <laughs> หาแนวเล่นแล้วไปเดิน เดินไปเรื่อยๆโอ้มีหม่องเล่นพาลูกพาหลานมาเล่นนี่ เมื่อมือแล้วพุ่นพุ่นฮอดไดโนเสาร์อหยังแน่น สวยงามพี่น้องมาครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีหนองประจักษ์ ขี่มาหมุนวะนี่ขี่ได้ป่ะนี่หมุนป่ะ หมุนไหม ยัน เอาก้มเดินหน้าเดี๋ยวพาขี่ถอยหลัง <laughs> โอ้ ผู้ใดสิพาถอยหลัง เอาเอา เดี๋ยวสุกให้ <laughs> โอ้ ไป มันต้องนั่งสามคน <laughs> ไป ไปขี่ฮอสิส่ง นางเอก ไปอวกาศแล้ว นั่งคนละฝั่ง ไปนั่งไปนั่งฝั่งนู้นอีกคนนึง เออ เออเอออ้าว อ้าวขยมทีนี้โอ้น้ำหนักไม่เท่ากัน <laughs> น้ำหนักไม่เท่ากัน อึบเออช่วย <laughs> อึบหมอ เออต้องนั่งคนอย่างนี้คนละฝั่งอย่างนี้ <laughs> เอาสนุกใหญ่เลยทีนี้โอ้โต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 ระวังตกนะ <laughs> ส่งนางเอกขึ้นอวกาศก่อน โอ้ น้ำท่วมแล้ว ปุ่นเขาเจ้านั่งกินนั่นรถห่มไป ขึ้นไปดิเดินไปดิ เดินไปดูดิ อ๋อลิฟคอปเตอร์ ใบพัดมันมีสองใบกัน ปึ๊ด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 ตัวนี้ ได้ไหม ไหนโอ้ มีฮอดกระรอกพี่น้องโอ้กระรอกดอนบ่ ไปละกระรอกขาวกระรอกขาว โอ้มีสองตัวเลยนะเพิ่นกินหยังวะเนี่ย นี่อาหาร เออผุดไปละพี่น้อง สัตว์เยอะมากโอ้แหนหากไม้ต้น หากไม้ต้น ก๊อดก๊อดก๊อด น่ารักมากโอ้นมาหยาดเด้อนี่แม่ ไม่กลัวเลยนะเนี่ย ตัวเองไม่กลัวเราเลยนะเนี่ย ไม่เอา ไม่กลัวเราเลยนะเนี่ย น่ารักมากเลย ตัวเองรู้ไหมว่าเป็นคนน่ารัก <laughs> ตัวน่ารัก กี่หามาตะฟังคุณ นี่เราก็ต้องเดินไปอีกฝั่งนี้ ย่างรอบแล้วก็สิ ขึ้นสะพานแล้วก็ออกไปด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับนางเอกเมียแล้ว <laughs> พามาเที่ยวหนองประจักษ์เมียแล้ว <laughs> นางเอกเหนื่อยแล้ว ไปออกไปทางนอกไปให้อาหารปลานะพี่น้อง ทางนานะครับที่มี ที่ ให้อาหารปลานะครับผู้ใดมากก็สิเขาทั้งนาก็สิ ฟังพุ่นพี่น้องข้างหลังก็สิฝั่งโรงพยาบาลนะครับ ฝั่งโรงพยาบาลอุดรธานีนะพี่น้อง มาเที่ยวครับบรรยากาศดีร่มรื่นต้นไม้หลายอากาศเย็นสบายนะครับ เย็นสบายเลยอยู่นี่ ต้นไม้มันหลายนะพี่น้อง หน้าร้อนเนี่ยคนเต็มหมดแล้วนั่งอยู่นี่ ลมก็ดีนะครับบรรยากาศดีมากลองมาเที่ยวชมดูนะครับ บรรยากาศดีมาก ไปไปอาหารป่าพี่น้องทั้งนานนะครับข้ามสะพานที่สองพี่น้อง สะพานที่สองสะพานที่เราเดินมาอยู่ฝั่งพุ่นพี่น้องพูดนะครับวันนี้เรามาข้ามสะพานที่สองนะครับ ขากลับข้ามสะพานเนี่ยตรงนี้น้ำมือแรงเขาจะ เปิดน้ำพุนี่สวยงามนี่นี่ โอ้เอา ทำไมมัน อ้วนหยวบหยวบเอาเอาเอาโอ้โยนแล้ว ตายตายตายสะพานโยน
นนเนนนนเนน
โนนเนนโนนเนน หักโปะลงนี่ซะล่ะ นี่ไปฝั่งนี้ ย่างมาจนฮอดไหใหญ่นะพี่น้องไหใหญ่อุดรธานีนะครับ ไหบันเชียงพี่น้อง ทางออกพอดีนะครับเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารนะครับ ตรงทางเขานี่สิถ้าพี่น้องสังเกตเบิ่งขันเห็นไหใหญ่นี่คือทางเข้าหนองประจักษ์นะครับเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา นี่คือทางเขานะพี่น้องประตูหนึ่งนะครับ ไปไปให้อาหารปลาครับ
ดีทั้งสอง
<laughs>
คุณพ่อและคุณลูกใช่ไหมคะ
คุณแม่คุณพ่อคุณแม่
อ๋อคุณพ่อคุณแม่
ครับ ใครๆก็บอกว่าลูกสาว ไป
ว่าเอาไหนอันนี้เนาะ
เอาไหนก็ได้ ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ป่าหลายมันปะ
หลายค่ะเพราะว่าคนจะมา
แมนมันมาแต่ฝั่งนี้มันอยู่นี่ไป ไปฝั่งนี้ ไปให้อาหารป่าพี่น้อง ฮะนั่ง
เอามันบินตามมาแล้ว
นางเอกมาให้อาหารป่าละ มันบินตามมาอยู่แล้ว เนี่ยลงไปในน้ำมันเดี๋ยวมันกัด ตามมานั่นมันลงไปกินเหมือนเดิมน่ะ เบิ่งป่าพี่น้องเอา นกกะมาปลากะมา เอาบินอ้อมค้นด้วยป่ะเนี่ย อู้ปลาตัวใหญ่เลย อืมพี่น้อง ปลาตัวบักใหญ่เลยปลาน่ะ เพิ่นให้อาหารแล้วเพิ่นสิจับนกบาด ไอ้โอ้มันกินอิ่มแล้วมันก็บินหนี กินอิ่มแล้วมันก็บินหนีหูจักความฝันอีหยังหลด ไป กลับบ้าน บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วครับสำหรับ เอ็ม พี นี้นะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ บาย โยเซโย